ขึ้นไปกินข้าวกับแฟน ตำบักหุ่งได้ทีแล้วนี่กินข้าวโคกก็ไม่ค่อยดีเห็นแต่สาวพรกินข้าวโคก ยั่วๆให้ดูสักหน่อยเนาะ ว่าจะซิมจังหน่อยเพราะว่า เวลาไปถ่ายคลิปข้างบนเวลานั่งกินน่ะมันก็แฟนอยู่ไงเขาก็ดูทีวีแล้วก็ ไม่ชอบก็ เกรงใจ เราอยากนั่งกินกันแล้วคุยกันนะ โอเคเราจะซิมให้ดูเฉยๆเนาะ เอาเอานี่ออกจาก อืม ซิมให้ดูจะคำ ต้นเขา กำลังต้มมันนั่นอยู่ให้แฟนอยู่ อะไรโคนอ่ะ ให้แฟนอยู่ไอ้ตับนะคะเก่านั่นแหละ เขา แฟนมันบอกกินข้าวเหนียวละ แล้วพี่น้อง ผักก็กินบอกกินหรอก อืม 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 อะโวคาโดกับแอบซัว ข้าวกับหมูยอ อืมหมูยอฮ้อนเลย อืม หมูยอฮ้อนอยู่แล้ว อืม อืมร้อนแซ่บ ของเวียดนามปะ กินไปมันมีเนื้ออันนี้ตับงัวนะคะ ซื้อมาจากห้าง ค่ะ มันจะเสีย เขาก็หมูยอแซ่บ ตับทอด อร่อย กินก่อนผัว สวัสดีค่ะเอาพอเป็นพิธี โอ้ ใส่ก้อนผัว ใส่ปิดบังผมงอกไม่ใช่หรอก อืม แต่มันห้องก็แซ่บ เดี๋ยวไปต้มอันฟักมากินกับตำบักหุ่ง อืม ต้มจืดฟัก อืมแซ่บข้าวหมดเลย ข้าวหมดพี่น้อง ไม่ใช่ข้าว อืม แต่แล้วก็ต้องหมกหุ่ง <laughs>